อิมินา สกาเลนะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหัง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะ สังฆังนามามิ สาธุมายังพันเต อิสระเน สห ปัญจศีลานิยจาม ทุยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจามา ตาติยัมปิมังพันเต วิสุงวิสุงลักขณา ยา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิย จามา
นะโมตัสสะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอามพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาธิปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนา นา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ